หน้านี้นะเราก็เริ่มจะสังเกตนะเห็น ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับต้นไม้ ทั้งหลายนะ ทั้งที่ อยู่ในสวนหรืออยู่ในป่าก็ตาม บางต้นก็ เหี่ยวแห้ง คอตก ใบเหลือง แต่ก็มี หลายต้นที่ ใบยังเขียวอยู่นะ แล้วก็ ดูยัง สดชื่น ดูจากภายนอกนี่เราก็บอกได้นะว่า บางต้นเนี่ยรากมันตื้น แต่บางต้นนี่รากนี่ลึก ต้นที่รากตื้นเนี่ย ก็มักจะเหี่ยวแห้ง คอตก เพราะว่า หน้าดินเนี่ย มันแห้ง ต้นไม้ที่รากตื้นก็ ไม่มีน้ำนะไป หล่อเลี้ยง ลำต้น หล่อเลี้ยงกิ่งหล่อเลี้ยงใบ ส่วนต้นที่รากลึกนะ แม้ว่าหน้าดินมันจะแห้งนะแต่ว่า ยิ่งลึกเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งมีความชื้นนะมีน้ำ สามารถที่จะดูดน้ำแล้วเกลือแร่แร่ธาตุนี้ไปเลี้ยง ลำต้นกิ่งใบนะ ความลึกของรากนี่มันสำคัญนะ โดยเฉพาะในหน้าแล้งเนี่ยซึ่งไม่มีฝน หน้าฝนเนี่ยมันมี ฝนตกอยู่สม่ำเสมอ ต้นไม้ที่แม้จะมีรากตื้นก็ อยู่ได้นะแถมออกดอกสวยงาม แต่พอไม่มีฝนจากฟ้าเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องพึ่ง น้ำจากดิน แต่น้ำที่หน้าดินมันก็ค่อยๆแห้งหายระเหือดหายไป ไม้รากตื้นนี่ก็แย่ซึ่งส่วนใหญ่คือ พืชล้มลุกนั่นแหละ ส่วน ไม้ที่รากลึกเนี่ยมันก็เป็นไม้ยืนต้นซึ่งเราก็ดูได้นะ จากลำต้น ที่สูงเนี่ยเราก็คะเนได้ว่านะ รากมันต้องลึก ส่วนต้นที่เป็นไม้พุ่มหรือว่า ต้นเตี้ยนี่เราก็คะเนได้เหมือนกันนะ ว่า รากมันตื้นแม้ว่าใบมันยังเขียว คอไม่ตก เพราะถ้ารากตื้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะ ชู ลำต้นให้สูง เกิน ระดับของมันได้ ขณะที่รากต้นที่รากลึกนี่ยิ่งลึกเท่าไหร่ก็สามารถที่จะส่งลำต้นให้สูงสูง เป็นสิบเมตรนะ บางทีหลายสิบเมตรเลยทีเดียว มันคงคล้ายกับคนนะนะคนเราเนี่ย คนเรานี่ก็ มีทั้ง ส่วนที่เป็น ภายนอกที่แสดงออกจาก การงาน สถานภาพ ความรับผิดชอบ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่เราเห็นได้จากภายนอก แต่มันก็ต้องอาศัยนะ อาศัย ฐานใจที่หยั่งลึก เพราะถ้าเกิดว่าแม้มีสถานภาพ ที่สูงมีภาระความรับผิดชอบที่สูงมาก แต่ถ้าหากว่าฐานใจตื้นไม่ลึก เจอปัญหาเจออุปสรรค มันก็เสียศูนย์ได้ง่าย เหมือนต้นไม้เนี่ยถ้าหากว่ารากไม่ลึกพอ แต่ว่าดันมีลำต้นที่สูงเนี่ยพอโดน ลมแรงๆโดนพายุ มันก็ ล้มคลืนลงมาได้ง่าย รากเนี่ยมันทำหน้าที่นะยึดลำต้น ให้สามารถที่จะทานแรงลมแรงพายุ ไม่ล้มง่ายๆแต่มีความมั่นคง และนอกจากนั้นก็ยังสามารถ ส่งน้ำเนี่ย แร่ธาตุเนี่ย จากใต้ดินเนี่ยไปเลี้ยงลำต้นกิ่งใบ ยิ่งรากลึกเท่าไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ไปถึงแหล่งน้ำ บางทีก็มีตาน้ำอยู่ไม่ไกล ไม่ต้องพึ่ง ฝนจากฟ้า เปรียบคนก็คือว่าเนี่ย แม้ว่าจะ ไม่มี ลาภยศ ทรัพย์สมบัติ หรือว่าคำชื่นชมสรรเสริญ จาก ภายนอกจากคนรอบข้างจาก สังคม แต่ก็ สามารถที่จะอยู่ได้ นะ อย่างสบายสบายอย่างนี้คือมีความสุข ต้นไม้เนี่ยที่มีรากหยั่งลึกนะเขา เขาไม่ต้องพึ่งฝนจากฟ้ามากก็ได้ เหมือนคนที่มีฐานใจที่หยั่งลึกก็ไม่ไม่พึ่ง ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภ เกียรติยศชื่อเสียง จากภายนอกจากสังคม ไม่เหมือนพืชล้มลุกนะมันก็ต้องอาศัยต้นอาศัยฝนจากฟ้า ก็เหมือนคนที่ถ้าหากว่าฐานใจไม่หยั่งลึกเนี่ยนะ ก็ย่อมโหยหาความ ความสุขจาก สิ่งเสพนะ ความสุขจากรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส ความสุขจากเงินทอง ความสุขจากชื่อเสียงความสุขจากการยอมรับความชื่นชมสรรเสริญ ถ้าหมดเมื่อไหร่หรือไม่มีหงอยเลยนะ คนที่หงอยเนี่ยเวลาไม่ค่อยมีทรัพย์สินเงินทองมาก ไม่ค่อยมีชื่อเสียงไม่ค่อยเป็น ที่ยอมรับเนี่ยอันนี้เพราะว่าเขาขาด ฐานใจที่หยั่งลึกเพราะถ้าว่าใจมันหยั่งลึกเนี่ยมันก็สามารถจะ เข้าถึงความสุขภายใน ความสุขนี่ถ้าจะว่าไปแล้วก็มีสองอย่างความสุขจากภายนอกความสุขจากภายใน ความสุขจากภายนอกเราเรียกว่ากามสุขสุขจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส สุขจากการเสพ ส่วนสุขภายในเนี่ยมันเป็นสุขที่เกิดจากความสงบ ภายในเป็นสุขที่เกิดจากความ กระจ่างแจ้ง ในความจริงของชีวิต หรือความจริงตามกฎธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็ จึงมีความสุขหล่อเลี้ยงอยู่เสมอแม้ว่า จะไม่รวยแม้ว่าอาจจะ ยากจนด้วยซ้ำแต่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ เพราะเขามีความสุขจากภายใน ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจาก การมีน้ำจิตน้ำใจโอบอ้อมอารี อาจจะเกิดจากศรัทธาในศาสนา และจะรวมถึงการที่ได้ฝึกฝนพัฒนาตนด้วย การภาวนา หรือการบำเพ็ญทางจิต ในการภาวนาหรือการบำเพ็ญทางจิตเนี่ยมันก็ เปรียบเหมือนกับ น้ำนะ เปรียบเหมือนกับน้ำที่มันไป หล่อเลี้ยงรากหล่อเลี้ยงลำต้นหล่อเลี้ยงใบ หล่อเลี้ยงกิ่ง เวลาเราเจริญสติทำสมาธิภาวนาเนี่ย มันคือการที่ เรา บำรุงเลี้ยง ฐานใจภายใน ต้นไม้ต้องการน้ำฉันใด ใจเราก็ต้องการนะ เรียกว่า ธรรมะ สติความรู้สึกตัวสมาธิ มันเป็นเหมือนกับน้ำที่ หล่อเลี้ยงใจ นะให้สดชื่น เหมือนกับน้ำนะใต้ดิน หรือน้ำจากฟ้าเนี่ย ที่มันช่วยหล่อเลี้ยง ทั้งราก ทั้งลำต้นทั้งกิ่งทั้งใบ แล้วก็รวมไปถึงดอกผลที่เกิดขึ้นตามมาด้วย ต้นไม้ขาดน้ำไม่ได้ฉันใดนะ ใจเราเนี่ยก็ขาดธรรมะ หรือขาดกุศลธรรมไม่ได้ฉันนั้นโดยเพราะ สติสมาธิความรู้สึกตัวปัญญาเป็นต้นเนี่ย นั่นถือว่าเรานะ ต้องการที่จะมีชีวิตที่มั่นคงและผาสุกเนี่ยนะ และรวมทั้งเป็นอิสระจากสิ่งเสพภายนอก นะ มันไม่ว่าจะเป็นลาภยศสุขสรรเสริญเนี่ย ในการที่เรา มา เติม นะ คุณธรรมภายใน นะด้วยการเจริญสติการทำสมาธิ การทำกรรมฐานหรือการทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วเมื่อเมื่อฐานใจเราหยั่งลึกเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้การทำงาน ของเราที่ปรากฏสู่ภายนอกเนี่ย มันเป็นไปด้วยดี ตัวอย่างคือว่างานภายนอกเนี่ยนะมันแยกไม่ออกจากงานภายใน เหมือนกับ ลำต้นของต้นไม้เนี่ยสูงได้นี่ก็เพราะมีรากที่หยั่งลึก ยิ่งมีลำยิ่งมีรากที่ลึกเท่าไหร่ลำต้นก็สูงมากเท่านั้น ฉะนั้นก็ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามี ถ้าเราอยากให้งานภายนอกของเราเนี่ยมันออกมา เกิดประโยชน์เกื้อกูล ประสบความสำเร็จก่อให้เกิดผลดีเนี่ย มันขาดไม่ได้นะงานภายในเนี่ย งานภายในคืองานที่ หยั่งฐานใจให้มันลึกลงไปเรื่อยๆนะ และขณะเดียวกันก็ เป็นการเติมนะ เติมน้ำ หรือเติมความสุข เพื่อหล่อเลี้ยงใจ พอใจมีความสุขสดชื่นนะ มันก็มีเรี่ยวแรงนะมีกำลังที่จะทำงาน ภายนอกได้ไม่ว่าจะเป็นการทำมา หากินการทำงานอาชีพ การรับผิดชอบต่อส่วนรวม หรือแม้แต่การดูแลลูกดูแลหลานดูแลพ่อแม่ การดูแลคนที่เรารักอันนี้เรียกเรียกว่าเป็นงานภายนอก ซึ่งมันแยกออกจากงานภายในนะ อันนี้คือสิ่งที่คนมักจะมองข้ามไป เวลาเขาพูดถึง how to เนี่ย หรือว่า วิธีที่จะประสบความสำเร็จนะในการงานในชีวิตเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้ ให้ความสำคัญกับการทำงานภายในเท่าไหร่จนกระทั่งมาระยะหลังนี่แหละ ที่เห็นความสำคัญนะของการทำงานภายในเช่นการเจริญสติ เดี๋ยวนี้ก็มีบริษัทใหญ่ๆหลายแห่งนี่เขาก็ส่งเสริมนะ ให้เจ้าที่หรือพนักงานเขาเนี่ยพนักงานเขาเนี่ย มีเวลาสำหรับการทำงานภายใน อย่าง Google เนี่ยนะเขาก็เป็นบริษัทใหญ่นะที่เขาต้อง อาศัยคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทำงานหนักมาก แต่ว่าเขาก็ส่งเสริมนะให้คน เจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ย ทำงานภายในก็เรียกว่า search inside yourself ก็คือการแสวงหา ด้านในของชีวิต ก็คือการเจริญสติการทำสมาธินั่นแหละเพียงแต่เขาไม่ใช้คำว่า เจริญสติทำสมาธิหรือ meditation เพราะมันดูเป็นศาสนา ก็เลยใช้คำที่มันดึงดูดคนทั่วไปได้ แม้คนที่ไม่ นับถือศาสนาคือการแสวงหา แสวงหาคุณค่าแสวงหาความสุข หรือแสวงหาความหมายของชีวิตด้านใน ซึ่งเราก็เรียกว่างานภายในนั่นเอง งานภายนอกงานภายในมันแยกจากกันไม่ได้นะถ้าเกิดว่า งานภายในเราละทิ้ง ทำให้ฐานใจของเราเนี่ยมัน มันไม่หยั่งลึก แล้วก็ทำให้มันไม่สามารถจะเข้าถึงความสุขภายในได้รวมทั้งความสงบ ทำงานภายนอกไปทำงานไปเรื่อยๆก็ หมดแรง เรียกว่าเสียศูนย์หรือหมดไฟ จิตสลายเนี่ยเบิร์นเอาท์ นี่เป็นกันเยอะเลยเดี๋ยวนี้ แม้กระทั่งอายุแค่ไม่ถึงสามสิบนี่ก็ เรียกว่าหมดสภาพไปซะแล้ว เพราะทำงานหนัก ไม่ใช่แค่ว่าทำงานหนักแล้วไม่ค่อยได้พักผ่อนเท่านั้นนะแต่ว่า เป็นเพราะละเลยภายใน ไม่สามารถที่จะจัดการกับความเครียด ไม่สามารถที่จะ จัดการกับ อารมณ์ที่มันหมักหมมอารมณ์เป็นพิษที่มันหมักหมมในใจ ในร่างกายเราเนี่ยมันยังมีการขับถ่ายของเสียนะสิ่งที่เป็นพิษออกจากร่างกาย จิตเราก็มีนะ วิธีการขับถ่าย อารมณ์ที่เป็นพิษออกไปจากใจ สติสมาธินี่แหละเนี่ย แต่พอไม่เปิดโอกาสให้สติได้ทำงานไม่เปิดไม่ให้เวลาการเจริญสมาธิ อารมณ์ที่เป็นพิษเนี่ยมันก็สะสมหมักหมมขึ้นมากจนกระทั่ง ทำให้หลายคนเนี่ยเสียศูนย์ สติแตก หรือว่าบางทีถึงกับซึมเศร้าไปเลย ห่อเหี่ยวทั้งที่อายุไม่ถึงสามสิบทั้งที่มีเวลาเที่ยว นะดูหนังฟังเพลงกัน มากมายนะแต่สุดท้ายก็ ในการทำอย่างนั้นแหละที่ทำให้ จิตใจเหนื่อยอ่อน งานภายนอกเนี่ยนะ กับงานภายในมันต้องไปด้วยกัน งานภายในเนี่ย ถ้าพูดง่ายคือการฝึกจิตนั่นเอง รูปแบบที่ชัดเจนคือการเจริญสติ การทำสมาธิ ซึ่งแต่ที่จริงก็มี วิธีการได้หลายอย่าง แต่เจริญสตินี่สำคัญมากนะ เพราะถ้าเราเจริญสติ สม่ำเสมอเนี่ยมันก็ทำให้ จิตใจเนี่ยแช่มชื่นเบิกบานเพราะว่าสตินี่เป็นตัว ชำระสิ่งหมักหมมในจิตใจ รวมทั้งป้องกันไม่ให้สิ่งที่เป็น อกุศลเนี่ยเข้ามาครอบงำจิต เวลาพูดถึงงานภายนอกกับงานภายในต้องไปด้วยกันเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่า จะต้องทำจะต้องทำไปทีละลำดับทีละส่วนนะ อย่างเช่นจันทร์ถึงศุกร์ทำงานภายนอกเสาร์ที่ถึงมาทำงานภายในไม่ใช่ ที่มันก็ทำด้วยกันไปได้ นะ หรือว่าเวลาทำอะไรด้วย ทำอะไรอย่างมีสติ การทำอะไรอย่างมีสติเนี่ยมันคือการทำงานนอกกับงานในไปด้วยกันเลย ที่จริงงานภายนอกเนี่ยอย่าไปคิดว่าหมายถึงเฉพาะเรื่องที่เป็นงานอาชีพงานที่มันเป็นเรื่องเป็นราว นะ ที่มีผลเป็นรูปธรรมนะ แม้กระทั่งการรับรู้เนี่ยการรับรู้โลกภายนอกเนี่ย กับการรับรู้โลกภายในเนี่ยมันก็ต้องไปด้วยกันนะ อย่างเช่นเวลาตาเห็นรูปเนี่ยหูได้ยินเสียงเนี่ยอันนี้เรียกว่าการเป็นการรับรู้โลกภายนอก มันต้องทำคู่ไปกับการ ทำงานภายในหรือการรับรู้ โลกภายในด้วย ยกอย่างเช่นเนี่ยแม้รูปกระทบตาเนี่ยหรือเสียงกระทบหูนะ แต่ถ้าใจเนี่ยมันกำลังหมกมุ่นครุ่นคิดกับอะไรบางอย่าง หรือว่า กำลังมีความเศร้าโศกเสียใจ บางทีการรับรู้ไม่เกิดขึ้นนะ รูปกระทบตาแต่ไม่เห็นเสียงกระทบหูแต่ไม่ได้ยินเพราะตอนนั้นใจเนี่ย กำลังคิด กำลังหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างพูดง่ายคือ ใจมันไม่ว่าง การที่ตา การที่รูปกระทบตาเสียงกระทบหูแล้วเนี่ยเราจะได้ยินหรือได้เห็นเนี่ย ใจมันต้องว่างนะ เพราะถ้าใจเนี่ยคิดโน่นคิดนี่ใจลอยเนี่ย คนเรียกก็ไม่ได้ยิน คนเดินผ่านก็มองไม่เห็น ไม่ใช่ตาบอดไม่ใช่ว่าหูหนวกแต่เพราะใจมันไม่รับรู้หรือถึงรับรู้ก็รับรู้แบบบิดเบี้ยว นะคลาดเคลื่อน อันนี้เราเพราะอคตินะ เช่นถ้าโกรธ หรือว่ากำลัง มีความกลัวเนี่ย มันก็เห็นความจริงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเสียงเนี่ย คลาดเคลื่อน ในการรับรู้โลกภายนอกเนี่ยมันจึงต้อง อาศัยการรับรู้หรือทำงานภายในด้วย เรื่องที่เราฝึกเจริญสติเนี่ยนะเราก็จะเห็นความสำคัญเลยนะ ว่าเนี่ย เวลา รู้โลกภายนอกเนี่ยมันต้อง รู้โลกภายในด้วยหรือที่เขาเรียกว่า รู้นอกต้องรู้ในด้วย นะครูบาอาจารย์ท่านก็สอนนะรู้นอกให้แล้วรู้นอกแล้วก็ต้องรู้ในด้วย เช่นว่า รูปกระทบตา ก็มีสติเห็นความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น เสียงกระทบหู นะก็ มีสติเห็นความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งมันช่วยทำให้ความคิดและอารมณ์ ที่เกิดจากการกระทบนั้นเนี่ยมัน มันไม่ ทำร้ายจิตของเรายกอย่างเช่นเสียงด่าหรือเสียง เสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ยมากระทบหูเนี่ย ก็ธรรมดานะ ส่วนใหญ่ก็ใจก็จะกระเพื่อมเกิดความหงุดหงิดเกิดความรำคาญเกิดความโกรธ แต่ถ้าสติเนี่ยมันเห็นอารมณ์เหล่านี้เนี่ย ให้ความหงุดหงิดความโกรธก็ทำอะไร จิตใจไม่ได้ นะ รับรู้ โลกภายนอกแต่ว่าใจไม่ทุกข์ใจเป็นปกติ และนี่คือสิ่งที่ เวลาเรามาเจริญสติเนี่ย เราก็มาฝึกตรงนี้แหละ แล้วก็ไม่ใช่มาฝึกเฉพาะเวลาเจริญสตินะเวลาออกไปสู่โลกภายนอก การรู้นอกรู้ในเนี่ยก็ควรจะไปด้วยกันตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าจะมาทำเฉพาะเวลาเจริญสติ ที่จริงเวลาเราเดินจงกรม หรือสร้างจังหวะเนี่ยนะครูบาอาจารย์ก็สอนนะว่าเหตุการณ์เคลื่อนไหว กายมันเคลื่อนไหว ภายนอกกายมันเคลื่อนไหว ส่วนสติเห็นอะไรนะ เห็นความรู้สึก หรือรับรู้ความรู้สึกทางกายที่เกิดขึ้น จะทำกันได้เนี่ยสติเนี่ยใจเนี่ยมันต้องอยู่กับเนื้อกับตัวนะเพราะถ้าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย ใจคิดโน่นคิดนี่เนี่ย เดินก็ไม่รู้ว่าเดินนะ ไม่รู้สึกว่าเท้าเขยื่อนตัวขยับเลยด้วยซ้ำ หรือยกมือสร้างจังหวะเนี่ยถ้าใจลอยคิดโน่นคิดนี่เนี่ยยกมือไป มันก็ยกแต่มือนะแต่ใจไม่ไปรับรู้ หรือเกิดความรู้สึกว่ามือมันเขยื่อนขยับ อันนี้เรียกว่า มันทำแต่งานภายนอกนะหรือทำแต่ ทำแต่กายนะแต่ว่าใจไม่รับรู้ แต่ว่าเรามาฝึกเนี่ยเพื่อให้ไม่ใช่แค่ กายทำอะไรแต่ใจก็รับรู้ นะ รับรู้อย่างแรกเนี่ยก็คือรับรู้การเคลื่อนไหวของกาย อันนี้ก็เรียกว่า ทำงานภายนอกและทำงานภายในคู่กันไป อย่างน้อยๆเนี่ย เวลาใจมันลอยเนี่ยก็มีสติรู้ทัน นะวางความคิดนั้นลงแล้วกลับมารู้กาย ต่อไปเนี่ยนะเวลา มีอะไรมากระทบเนี่ยแล้วใจมันคิดนึกเกิดอารมณ์ จะเป็นเสียงเพลงเสียงนก หรือว่าเสียงพูดคุยกันเสียงริงโทนโทรศัพท์ พอมันกระทบหูใจเนี่ยกระเพื่อมปรุงแต่งเป็นความคิดเป็นอารมณ์ ก็เห็นนะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำอย่างนี้เฉพาะเวลาเรามาเดินจงกรมมาสร้างจังหวะ แต่เวลาเราใช้ชีวิตประจำวันเช่นอาบน้ำถูฟันกินข้าวล้างหน้าเก็บที่นอนก็เหมือนกัน ขณะที่ มือ เก็บที่นอน นะ ใจมันก็เห็นความคิดที่มันเกิดขึ้น หรือถึงไม่มีความคิดเกิดขึ้นก็รับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้น กับกายขณะที่ หยิบ หมอน หรือว่าพับเสื่อ หรือว่าพับผ้าห่ม ถ้าเรารู้จักทำงานภายนอกกับงานภายในเนี่ย ควบคู่กันไปเนี่ยนะสติเราก็จะเจริญความรู้สึกตัวเราก็จะมาก และสติและความรู้สึกตัวเนี่ยก็ช่วยทำให้ ใจเราเนี่ยเป็นปกติได้ง่าย เวลาเรารู้โลกภายนอกเนี่ยนะเราต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกาย แต่เวลาเรารับรู้โลกภายในเนี่ยเราอาศัยสติ นะซึ่งเปรียบเหมือนกับตาใน รับรู้โลกภายนอกเนี่ยนะ มันเหมือนกับการรับรู้มันพุ่งออกไปข้างนอก แต่การรับรู้โลกภายในหรือความคิดอารมณ์เนี่ยเป็นการรับรู้ที่มันพุ่งเข้ามาข้างใน พุ่งนอกและพุ่งใน ซึ่งมันไปด้วยกันได้นะเรียกว่า two in one เลยก็ได้ หมายความว่าเวลาเรา เห็นอะไรได้ยินอะไรเนี่ย ไม่ใช่แค่เห็นรูป หรือต้นเสียงจากภายนอกแต่ว่าเห็นใจ หรือเห็นอารมณ์ที่มันคิดนึก ถ้าทำนี้บ่อยๆเนี่ยนะ มันก็เป็นการช่วยทำให้สติของเราแข็งแรงความรู้สึกตัวเราก็ดีขึ้น และมันก็ช่วยเติม มันก็เติม หยดน้ำ นะเติมน้ำให้กับต้นไม้ นะต้นไม้ในใจของเราเนี่ยพอได้น้ำอยู่เรื่อยๆก็ หยั่งรากลึกแล้วก็แทงต้นสูง สุดท้ายเกิดความร่มเย็นภายใน เวลาครูบาอาจารย์สอนเนี่ยให้รู้กายเคลื่อนไหวเห็นใจคิดนึกเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการสอนให้เรารู้จักนะ รู้นอกรู้นอกแล้วรู้ใน ทำงานภายนอกและทำงานภายในไปด้วยกัน ซึ่งจะช่วยทำให้ ฐานใจของเราเนี่ยหยั่งลึก แล้วก็ทำให้ชีวิตเรามั่นคง แต่ถ้าจะอธิบายให้มัน ให้มันชัดเจนอีกหน่อยก็ต้องพูดว่าเนี่ยรู้กายเคลื่อนไหวเมื่อทำกิจ รู้ใจคิดนึก เมื่อเจอผัสสะ หมายความว่าเวลาทำกิจทำอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำด้วยตัว แต่ว่าใจก็รับรู้ ถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่ รับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ทำทั้งกายทำทั้งใจ นะ นะมือก็ อาจจะ ล้างจาน แต่ใจก็มารับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับ กาย อันนี้เรารู้กายเคลื่อนไหวเมื่อทำกิจ แต่บางทีขณะที่ล้างจานในใจมันคิดนึกไป นะ ก็มีสติรู้ ความคิดที่มันไหลออกไปนอกตัวก็พาใจพาจิตกลับมารู้จักความคิดและอารมณ์ แต่ว่าความคิดอารมณ์มันไม่ได้เกิดขึ้นจากขณะที่เราทำนั่นทำนี่อย่างเดียวนะอาจจะรวมถึงเวลาเราเจอนั่นเจอนี่ด้วย นะเจอเสียงดัง เจอเสียงนกร้องที่ไพเราะ หรือว่าเจอคำพูดทั้งคำชมและคำตำหนิ หรือว่าเจอความร้อนเจออากาศหนาว เวลาเจอ หรือมีการกระทบแบบนี้มันก็ต้องมักจะมีความคิดเกิดขึ้น ยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจ นะ หรือว่าบ่นโวยวายตีโพยตีพาย ก็ให้มีสติเห็นนะ เห็นความคิดนึก ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยทำสองอย่างไปด้วยกันเลย ก็คือทำงานภายนอกงานภายในงานภายนอกคือการรับรู้รูปรสกลิ่นเสียง นะที่มากระทบ ส่วนงานภายในคือ เห็นความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทบนั้น และเช่นเดียวกันเวลาทำนั่นทำนี่เนี่ยรดน้ำต้นไม้ล้างจาน นะหรือว่าเดินไปเดินมานี่ รวมทั้งทำงานทำการ นะที่เป็นเรื่องของอาชีพการงานทำครัวทำอาหาร อันนี้เรียกว่าเป็นงานภายนอก แต่ว่าทำเนี่ย ใจก็รับรู้ ถึงสิ่งที่ทำเกิดความรู้สึกตัว ว่ากำลังทำอะไรอยู่รวมทั้งรู้ เห็นความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะเกิดจาก งานที่ทำหรืออาจจะไม่เกี่ยวอะไรก็ได้แต่ใจมันคิดโน่นคิดนี่ ก็รู้เนี่ย นี่คืองานภายใน นะ หรือจะเรียกว่าเป็นการรู้ในก็ได้ ถ้าเราขยันนะมันรู้นอกรู้ใน ไปด้วยกันเสมอหรือทำงานภายนอกทำงานภายในไปด้วยกันเสมอเนี่ย มันก็ทำให้ ฐานใจของเราหยั่งลึก แล้วก็ทำให้ ชีวิตของเราเนี่ยมีความมั่นคง ทำงานอะไรมันก็ไปได้ดี แม้จะล้มเหลวแต่ก็ไม่ทุกข์ เอาความล้มเหลวความผิดพลาดเป็นครู เมื่อเกิดความเจริญก้าวหน้า รวมทั้งเป็นงานที่ เกิดประโยชน์กับส่วนรวม เพราะว่า มีใจที่ มีคุณภาพเนี่ยนะมันเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวกำกับ